นายนริศ เชยกลิ่นโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยแถลงข่าวปัญหาการท่องเที่ยวไร้ทางแก้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ว่าเป็นที่น่ายินดีที่นักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังกลับเข้ามาประเทศไทยเพิ่มขึ้นแต่มีคำถามว่าเราได้ใช้โอกาสที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ภาคการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจประเทศได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วหรือไม่เพราะจากการที่พรรคสร้างอนาคตไทยได้ไปพบปะผู้ประกอบการในพื้นที่ยังได้รับความคิดเห็นว่าแม้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากขึ้นแต่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่โดยเฉพาะรายกลางรายเล็กกลับไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆมากนักสถานะกิจการของพวกเขายังตกอยู่ในความเสี่ยงสูงมากโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยกล่าวว่านอกจากนี้ยังมีคำถามว่ามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวต่างๆที่ภาครัฐใช้มาตลอดช่วง 3 ปีตั้งแต่หลังเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นมาตรการที่ถูกต้องเหมาะสมสอดรับกับสถานการณ์แต่ในช่วงเวลาหรือไม่เช่นกรณีโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งปัจจุบันดำเนินมาถึงเฟสที่ 5 แล้วนั้นแต่วันนี้ก็พบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังอยู่ในภาวะย่ำแย่ดังนั้นพรรคจึงต้องการที่จะชี้ให้เห็นว่านโยบายที่ผ่านมาและที่จะทำในอนาคตผิดทิศผิดทางอย่างไรพร้อมทั้งนำเสนอแนวทางการพลิกฟื้นการท่องเที่ยวที่ถูกต้องเหมาะสมให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้นำไปพิจารณานายสรรเพชญ ศรีสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกล่าวว่าโควิด -19 ทำให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวรายกลางรายเล็กต้องล้มละลายปิดกิจการไปจำนวนมากส่วนที่เหลือรอดอยู่ก็ตกในสภาวะยากลำบากและเชื่อว่าในปีหน้าจะต้องปิดตัวลงอีกมากแม้ว่าปัจจุบันจะมีนักเที่ยวต่างชาติกลับมามากขึ้นแต่ผู้ประกอบการเหล่านี้ไม่ได้ประโยชน์เนื่องจากไม่มีกำลังพอที่จะปรับปรุงกิจการหรือจ้างงานมารองรับบริการนักท่องเที่ยวดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรดำเนินการเวลานี้คือต้องช่วยฟื้นฟูกิจการรายเล็กหรือ SME ท่องเที่ยวอย่างจริงจังและเร่งด่วนโดยการปรับโครงสร้างหนี้หยุดพักหนี้ทั้งต้นและดอกพร้อมกับให้เงินกู้ใหม่เพื่อให้กลับมาเปิดกิจการได้อีกจากที่ผ่านมานโยบายเรื่องนี้ของภาครัฐทำไม่ได้จริงในทางปฏิบัติเพราะธนาคารไม่ยอมปล่อยกู้